ไม่ใช่ค้างไม่ใช่ทรงค้างถอยตัวถอยเองไม่ใช่ทรงค้างไงลูกไม่ใช่ทรงค้าง ไม่ใช่ทรงนิ่งค้างไม่ใช่ทรงเฉยค้างลูก ถอยตัวถอยเอง ทุกอย่างเลยลูกถอยตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองมันจะได้คลายปัจจุบันคลายปัจจุบันคลายปัจจุบัน คลายตัวคลายคลายตัวคลายคลายตัวคลาย อย่าทรงค้างนะทรงค้างนี่โมฆะเลย ตัวเองตลอดลูกอย่าทรงค้างทรงค้างโมฆะเลย อย่านิ่งค้างอย่าเฉยค้างลูก เป็นเพราะเป็นภูมิทันที ถอยจากตัวถอยเอง ทุกอย่างถอยจากตัวถอยเองทุกอย่างถอยจากตัวถอยเอง ทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก จะได้สลายภพภูมิปัจจุบัน ปัจจุบันภพปัจจุบันภูมิ ที่มันทรงปัจจุบันนี่แหละเรียกว่าปัจจุบันภพปัจจุบันภูมิมันจะได้สลายภพภูมิปัจจุบัน อย่าค้างอย่านิ่งค้างลูกถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละเรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง ปัจจุบันที่ไม่ใช่การเอาในปัจจุบันเองลูกดีๆถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองดีๆ ไอ้นิ่งค้างเฉยค้างทรงนิ่งค้างทรงเฉยค้าง ทรงรู้ค้างทรงเห็นค้างเป็นภูมิหมดเลย เป็นภพภูมิแห่งสมุทัยหมดเลย โมฆะเลย ถอยจากตัวถอยเองเรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองเรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง ไม่ใช่ว่าอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาเอาปัจจุบันก็เป็นเพราะเป็นภูมิเหมือนเดิมในตัวเอา มันไม่ใช่นะตรงที่เอาปัจจุบันน่ะ เอาปัจจุบันมันก็เป็นเพราะเป็นภูมิหมดเลยทั้งอดีตทั้งอนาคตก็รวมอยู่ตรงปัจจุบันนั่นแหละ ไอ้ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่เรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบัน อย่าทรงค้างถ้าทรงค้างก็เป็นเพราะเป็นภูมิค้างอยู่อย่างนั้นเลยลูก ฉะนั้นตลอดถอยจากตัวถอยเองกันตลอดถอยจากตัวถอยเองกันตลอด ไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอดลูก สละตัวสละเองกันตลอดเรียกว่าปัจจุบันไม่ยึดปัจจุบันปัจจุบันไม่เอาปัจจุบัน อยู่วัดแล้วเนาะ หลานทั้งหลาย เนี่ยเปิดจิตกว้างๆเอาไว้ลูกกว้างๆเอาไว้เปิดไปแบบไม่ตัวไม่เองไม่เอาตัวไม่เอาเองเปิดไปแบบไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอย่างเงี้ยลูกดำริสรุปอยู่แค่นี้พอ ปัจจุบันคลายปัจจุบันปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเองเรียบร้อยหมดภพหมดภูมิ ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ เปิดกว้างไปลูกเปิดไปแบบไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง เปิดกว้างไว้ลูกดอกไม้ต้องบาน ดอกไม้มันต้องบาน บานทุกบานเนี่ยมันบานทิ้งบานหมดตลอดเวลา หมายความว่ามันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง บานไม่เอาบานตูมไม่เอาตูม ปล่อยตัวปล่อยเอง อย่าทรงนะลูกนะถ้าทรงมันเป็นภพเป็นภูมิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่ากับวางหรือไม่วางโลก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับปล่อยไม่ปล่อยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่วาง ลูกจะได้ไม่ต้องมีความกังวลในการจะต้องวางไม่วางวางไม่วางปล่อยไม่ปล่อยปล่อยไม่ปล่อยมันเป็นกิริยาวุ่นวาย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับปล่อยไม่ปล่อยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่วาง นั่นแหละวางจริง มันไม่ใช่อะไรในปล่อยอะไรในไม่ปล่อยอะไรโลก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่วาง มันไม่ใช่อะไรในวางอะไรในไม่วางอะไร นั่นแหละมันจึงจะวางจริง แต่มันมีตัวไปคอยปล่อยมีตัวไปคอยวาง มันก็ยังสารวนอยู่โลกมันไม่วางตัววางเองมันไม่ปล่อยตัวปล่อยเองมันก็จะเป็น ความสารวนอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่อะไรในปล่อยไม่ปล่อยโลกมันไม่ใช่อะไรในวางหรือไม่วาง นั่นแหละมันจึงจะวางจริง เปิดให้มันกว้างๆไว้เหมือนเดิม อินทรีย์ยตนะนอกในเสถียรกันไปเหมือนเดิมโลก ไม่ต้องเลือกนอกหรือว่าเลือกในเปิดกันแบบไม่ต้องเลือกให้มันเป็นธรรมชาติที่มันเสถียรกันเอง แบบไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของ นอกไม่ต้องเลือกนอกในก็ไม่ต้องเลือกในนอกในที่มันมีอยู่เองแล้วให้มันเสถียรกันไปโดยธรรมชาติของมันนั่นแหละโลก ไม่เกี่ยวกับปล่อยไม่ปล่อยไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่วาง ถ้าวางก็วางตัววางเองถ้าปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเอง ถ้าไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองมันจึงค่อยจบ แล้วก็พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก ใช้คำว่าทุกอย่างเป็นเบสิกอยู่ตลอดนะ ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่คือทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ดี ดอกไม้มันต้องบาน หมายความว่ามันต้องเปิดกว้างจิตนะเปิดมันก็เหมือนกับดอกไม้บานน่ะแหละลูก แต่เปิดไปแบบไม่เอาเปิด เปิดไปอย่างนั้นแหละลูกเปิดแบบไม่เอาเปิดนั่นแหละ ทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองลูกพร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง นั่นแหละเรียกว่าเปิดไม่เอาเปิด บานทิ้งบานบานทิ้งบาน แต่ถ้าบานมันไม่ทิ้งบานเนี่ยมันเป็นภาระมันกำลังแบกมันเองอยู่ บานทิ้งบาน ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง มันจึงจะหมดภาระ เปิดให้เต็มที่เลยลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละและไม่ละยิ่งละดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับปลงและไม่ปลงยิ่งปลงดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับปล่อยหรือไม่ปล่อย ยิ่งปล่อยยิ่งวางดี อนุภาพมันจะดับล้างว่างล้างไปโดยรอบทิศทางเอง มันจะเป็นอนุภาพที่มี คลายช่วยหลุดช่วยไปรอบทิศทางเอง ถ้ามันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองแล้วเนี่ยลูกมันจะไม่มีการตอกย้ำซ้ำเติมอะไรเลย ไม่เพิ่มทุกข์ไม่เพิ่มโทษแก่ตัวเองไม่เพิ่มทุกข์ไม่เพิ่มโทษแก่ ใคร มันจะไม่ใช่ระบบเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษในตัวมันเอง หรือว่ากับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงโลก ทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองสรุปอยู่เรื่อยๆนุสติสรุปเรื่อยๆนุสติขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะไม่เพิ่มทุกข์กับตัวมันเองไม่เพิ่มทุกข์กับสังสารวัฏไปด้วยกันพร้อมกันเลย ทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เองไอ้ไม่ตัวไม่เองมันก็คือทั้งหมดความไม่ยึดติดนั่นแหละโลก อย่าลืมคำว่าทุกอย่างนะเป็นเบสิกคำว่าทุกอย่างเนี่ย เพราะอะไรเล่า มันจะไม่ยึดพร้อมกันไปเลยทุกสิ่งอย่างมันจะเป็นความไม่ยึดติดพร้อมกันไปเลยไงลูกนะ ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยคือทุกอย่างนะทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง นั่นแหละมันจะกลายเป็นความไม่ยึดติดพร้อมกันทุกสิ่งอย่างไปเลยลูกพรึบเดียว ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละลูก ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยคือทุกอย่างเลยนะไม่ยึดตัวไม่ยึดเองมันก็เลยกลายเป็น พร้อมกันเลยด้วยความไม่ยึดติดนั่นนะ พร้อมกันทันทีไม่ใช่ไปไล่มายึดทีละอย่างสองอย่าง วนเวียนอยู่อย่างนั้น อันนี้คือรวดเดียวจบรวดเดียวจบรวดเดียวจบ อย่างทุกอย่างทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เองไปเลยอย่างนี้เป็นต้น ไอ้ไม่ตัวเองไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันก็ตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเองให้เลย พร้อมกันเลยนอกใน ดังนั้นอย่าลืมคำว่าทุกอย่างนะมันเป็นเบสิกของมหากรุณา มันเป็นเบสิกของการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏเลยลูก ตัดและตัดช่วยพร้อมกันในคาเดียว ไม่ได้เอาไง มันไม่ได้ตัดเอาตัด หมายถึงทุกอย่างไปด้วยกันอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นอนุภาพในการตัดช่วยยุติช่วยจบช่วย นั่นแหละเรียกว่ามหากรุณา ปางนี้เรียกว่าปางโปรดโลกไม่ใช่ปางเปิดโลก ปางให้เนี่ยสองมือที่ถ่ายเทบารมีออกสู่สังสารวัฏเนี่ยเรียกว่าปางเปิดปางโปรดปางเปิดปางโปรด ปางโปรดสังสารวัฏโลกหรือเรียกโปรดโลกโปรดสังสารวัฏนั่นเอง ที่ให้ออกไปเนี่ย ดอกไม้ต้องบานลูก มันต้องเปิดกว้างออกไป ทุกอย่างตื่น ไม่ใช่แค่ตื่นตัวตื่นใจตื่นหูตื่นตาลูกทุกอย่าง อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง นั่นแหละดอกไม้มันจึงจะบานดอกบัวในใจดอกบัวมันจึงจะบานลูก ทุกอย่างตื่น ทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เอง อย่างนี้เรียกว่าทุกอย่างก็คือยุติตัวยุติเองเหมือนกันจบตัวจบเองเหมือนกันตัดตัวตัดเองเหมือนกัน